ผมได้รับมรดกร้อยพันล้าน เรื่องบันดาลใจที่ให้ผมประสบความสำเร็จ กดติดตามเพื่อรับความมั่งคั่งจากผมด้วยครับ บทที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากที่ซื่อเทียนฉีฟังคำพูดของเสินเสี่ยวเจ้าเสร็จแล้วหวาดผวาจนตาค้าง เขาถามด้วยความประหลาดใจว่า คุณบอกว่าอี้เฉียนล่วงเกินอาจารย์เย่หรือ ใช่ เสินเสี่ยวเจ้าพยักหน้าติดต่อกันพูดว่า และดูเหมือนจะล่วงเกินร้ายแรงเลยทีเดียว เขายังพูดคำหยาบคายกับภรรยาของอาจารย์เย่ พูดว่าจะให้ภรรยาอาจารย์เย่สิบล้านแลกกับการร่วมหลับนอนกับเขา ซื่อเทียนฉีจู่ๆก็โมโหขึ้นมา เสี่ยวอี้เฉียนคนนี้กินหัวใจหมีดีหมีมาหรือไง ถึงได้กล้าไปล่วงเกินอาจารย์เย่ อาจารย์เย่มีพระคุณกับตัวเองมาก เทียบกับเขาแล้ว แก เสี่ยวอี้เฉียนถือว่าเป็นตัวอะไร ใช่ ปีนั้นพ่อของนายเคยช่วยฉันไว้ แต่หลายปีมานี้ฉันช่วยรักษาพ่อของนาย ฉันได้ตอบแทนบุญคุณในครั้งนั้นไปหลายพันเท่าแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น พ่อของนายไม่อยู่แล้ว ฉันยิ่งรู้สึกว่าไม่มีอะไรติดค้างกับนายอีก ถ้าหากว่าตัวนายเองก่อปัญหาขึ้น ฉันสามารถช่วยนายและแน่นอนว่าช่วยนายเพราะหน้าที่ แต่นายล่วงเกินอาจารย์เย่ งั้นก็ต้องขอโทษด้วย ศัตรูของอาจารย์เย่ก็คือศัตรูของฉัน คิดมาถึงจุดนี้ สื่อเทียนฉีหน้าดำเดินมาตรงหน้าเสี่ยวอี้เฉียน เสี่ยวอี้เฉียนเห็นหน้าเขาจมลงแล้วเดินเข้ามา อดไม่ได้ที่จะรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย ไม่รอให้เขาเอ่ยถามปาก สื่อเทียนฉีชิงเอ่ยถามก่อน ถามด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ฉันขอถามนายหน่อย วันนี้นายได้ล่วงเกินคนที่ชื่อเย่เฉินหรือเปล่า เสี่ยวอี้เฉียนพยักหน้าพูดว่า คุณลุงซื่อก็รู้จักเขาด้วยเหรอ ไอ้ยาจอกนั่นในเมื่อมันทำให้ฉันอับอายขายหน้าต่อผู้คนมากมาย ไม่ช้าก็เร็ว ฉันจะฆ่ามันให้ตาย เขามีชีวิตอยู่ได้ไม่กี่วันหรอก คุณลุงซื่อไม่ต้องห่วง ซื่อเทียนฉีหัวเราะเยาะ <laughs> ชี้ออกไปด้านนอกพูดว่า ไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้ จู่ๆเสี่ยวอี้เฉียนก็อึ้งพูดด้วยความประหลาดใจว่า คุณลุงซื่อเป็นอะไรไปเหรอ ซื่อเทียนฉีพูดเสียงดังว่า แกอย่ามาเรียกฉันว่าลุง ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปฉันกับแกกับครอบครัวของพวกแกตัดขาดกันตรงนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก เสี่ยวอี้เฉียนตกใจ มีซื่อเทียนฉีอยู่ตัวเองและคนในครอบครัวถือได้ว่าสามารถยืดชีวิตขึ้นมาได้อีก ถึงยังไงการหาเงินเป็นเรื่องง่าย อายุยืนยาวเป็นเรื่องยาก ถ้าหากว่าบาดหมางกับซื่อเทียนฉี เมื่อตัวเองกลับไปยังตระกูลก็ไม่มีทางที่จะมีชีวิตที่ดี ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ถ้าหากว่าตัวเองบาดหมางกับเขา นั่นก็หมายความว่าจะไม่ให้ยาวิเศษอีกครึ่งเม็ดกับตัวเขาเองแล้ว แล้วโรคของตัวเองจะทำยังไงดี ร่างกายส่วนล่างของตัวเอง ความสุขครึ่งชีวิตที่เหลือของเขาจะต้องทำยังไง ดังนั้นเขารีบถามไปว่า คุณลุงซื่อนี่ตกลงเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่คุณเข้าใจผิดหรือเปล่า ซื่อเทียนฉียิ้มเยาะ <laughs> แล้วพูดว่า ฉันจะบอกนายให้นะ อาจารย์เย่ไม่เพียงแต่เป็นผู้ที่มีพระคุณของฉัน ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นเทพมังกรตัวจริงเพียงตัวเดียวในโลกนี้ คุณกล้าที่จะดูหมิ่นอาจารย์เย่ เห็นแก่หน้าของพ่อนาย วันนี้ฉันจะไม่จัดการนาย รีบไสหัวไปซะ ต่อไปไม่ต้องโผล่มาให้ฉันเห็นอีก บทที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง อาจารย์เย่เทพมังกรตัวจริง เซี่ยวอี้เฉียนรีบพูดว่า คุณลุงซื่อ หรือว่าคุณแก่จนเลอะเลือนไปแล้ว ถูกไอ้คนจนๆหลอกเข้าแล้ว เขาเป็นอาจารย์ที่ไหนกัน มังกรตัวจริงอะไรกัน เขาก็แค่ลูกเขยจนๆที่แต่งเข้าบ้าน เขาแต่งเข้ามาในตระกูลเซี่ยวปฏิบัติต่อฉันเหมือนแขกผู้มีเกียรติ และให้เซี่ยวเวยเวยพี่สะใภ้ของเขามานอนกับฉันด้วย เทียบกับฉันแล้ว เขาก็แค่ขนเล็กๆเส้นหนึ่ง พูดมาถึงจุดนี้เสี่ยวอี้เฉียนก็ได้พูดอีกว่า คุณลุงซื่อไอ้คนจนๆแบบนี้คุ้มแล้วเหรอที่คุณจะปกป้องขนาดนี้ จนกระทั่งไม่สนใจความสัมพันธ์ของทั้งสองตระกูลตลอดหลายสิบปีของพวกเราเลยเหรอ บัดซบ ซื่อเทียนฉีได้ยินคำพูดนี้ของเขาทันใดนั้นก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ มือคว้าสากตำยาที่อยู่ข้างๆ ตีลงไปที่หัวของเสี่ยวอี้เฉียนอย่างแรง แล้วด่าว่า ยังจะกล้าพูดจาหยาบคายกับอาจารย์เย่อีก แก ไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้นะ เสี่ยวอี้เฉียนไม่ได้หลบ ถูกสากตำยาของซื่อเทียนฉีตีเข้าไปที่ศีรษะเจ็บจนปากปิดเบี้ยว จู่ๆก็หัวก็ปูดขึ้นมา เขาจ้องและเปิดปากด่าว่า คนแซ่ซื่อ ตาแก่ๆ จนตาฝ้าฟางขนาดนี้แล้วเหรอ เชื่อคำหลอกลวงแบบนั้นก็ไม่เป็นไร แต่คิดไม่ถึงว่าแม้แต่ฉันก็กล้าตี แม่งเอ้ย ฉันจะฆ่าแก พูดจบเขาก็ยกเก้าอี้ขึ้น ต้องการที่จะฟาดไปทางซื่อเทียนฉี แม้ว่าซื่อเทียนฉีจะอายุมาก แต่ก็เป็นคนที่ฝึกฝน หลังจากที่แผลเก่าจากการบาดเจ็บภายในในปีนั้นถูกเย่เฉินใช้ยาวิเศษรักษาหายแล้ว ร่างกายมีความคล่องตัวและยืดหยุ่นมากขึ้น ไอ้อ้วนชายวัยกลางคนอย่างเซี่ยวอี้เฉียนไหนเลยจะเทียบได้ ดังนั้นสื่อเทียนฉีวับตัวหายไปอย่างรวดเร็ว หลีกเลี่ยงม้านั่งที่เซี่ยวอี้เฉียนฟาดเข้ามา การจู่โจมของเซี่ยวอี้เฉียนไม่เป็นผล ได้ยกเก้าอี้อีกตัว กัดฟันพูดว่า คนแก่แซ่ซื่อ ถ้าแกยังอยากจะมีชีวิตรอด ก็เอายาครึ่งเม็ดหนึ่งมาให้ฉันซะดีๆ ไม่งั้นละก็วันนี้ฉันจะฆ่าแก ไอ้เลว แกคิดจะทำร้ายคุณตาของฉันเหรอ ฉันจะตีแกให้ตาย เซินเสี่ยวเจ้าโมโห พับแขนเสื้อขึ้นแล้วพุ่งเข้าหาเขา ในวงการแพทย์ที่มีการศึกษาแพทย์แผนจีนมาหลายปี จะต้องเรียนศิลปะการต่อสู้มาไม่น้อย ตระกูลซื่อก็เช่นกัน ตระกูลซื่อไม่เพียงแต่เป็นตระกูลใหญ่แพทย์แผนจีน ยังเป็นตระกูลซื่อที่มีศิลปะการต่อสู้ ถึงแม้ว่าเซินเสี่ยวเจ้าคนนี้จะเป็นหลานสาวก็ตาม แต่ร่างกายยังได้ฝึกฝนกังฟูมาเป็นอย่างดี รับมือกับเสี่ยวอี้เฉียนได้เหลือเฟือ เสี่ยวอี้เฉียนสติยังไม่ได้กลับมา ก็ถูกเซินเสี่ยวเจ้าเตะหนึ่งทีล้มไปกับพื้น ตามด้วยปลายเท้าของรองเท้าผ้าใบเหยียบคอของเขาไว้พูดอย่างเย็นชาว่า ถ้ายังไม่ไสหัวออกไปอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจ เสี่ยวอี้เฉียนรู้ว่าตัวเองไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเซินเสี่ยวเจ้า รีบหนีออกไปจากจี้ซื่อถัง ก่อนจะออกไปยังตะโกนด่าข่มขู่ว่า คนแซ่ซื่อฝากไว้ก่อนนะ ความแค้นในวันนี้ วันข้างหน้าฉันจะต้องกลับมาแก้แค้นแกแน่ ไอ้บัดซบเอ้ย ซื่อเทียนฉีพูดด้วยความโมโหว่า ไสหัวไป จากวันนี้อย่ามาให้ฉันเห็นหน้านายอีกนะ เสี่ยวอี้เฉียนหนีออกจากคลินิกอย่างสะบักสะบอม โกรธจนหน้าซีดทั้งหน้า มองเห็นเสี่ยวอี้เฉียนออกมา เสี่ยวฉางเฉียนรีบรับแล้วถามว่า เสี่ยวอี้เฉียน เป็นยังไงบ้าง หมอเทพซื่อรักษาให้คุณเสร็จแล้วเหรอ เสี่ยวอี้เฉียนกัดฟันพูดว่า ไอ้สารเลวเนรคุณ คิดไม่ถึงว่าจะบอกว่า เย่เฉินคนนั้นจะเป็นผู้มีพระคุณของเขา เป็นตายยังไงก็ไม่รักษาให้ฉัน แม่ง ยังจะลงมือกับฉันอีก ยังไล่ฉันออกมา เสี่ยวฉางเฉียนคิดไม่ถึงว่า สื่อเทียนฉีจะถูกเย่เฉินคนจนๆคนนี้สะกดจิตแล้ว อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจพร้อมพูดว่า เย่เฉินคนนี้ตามตื้อไม่เลิกจริงๆ เสี่ยวอี้เฉียนพูดพร้อมกับโมโหว่า แม่งเอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อเทียนฉีหรือว่าเย่เฉินคนนั้น จะไม่ให้มีจุดจบที่ดีแน่นอน ฉันจะต้องทำให้พวกเขาชดใช้อย่างสาสม เสี่ยวฉางเฉียนยังเคยได้รับความทุกข์จากเย่เฉิน แต่ทนทุกข์มาโดยตลอดจนไม่มีโอกาส และก็ไม่มีความสามารถที่จะไปแก้แค้นกับเย่เฉิน ดังนั้นก็เก็บกดไว้ในใจโกรธมาก อีกทั้งยังเขาโลภมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะคฤหาสน์ทอมสันริเวียรา ระดับ first class ของหวังเจิ้งการที่มอบให้เย่เฉิน ถ้าหากว่าเซี่ยวอี้เฉียนสามารถฆ่าเย่เฉินได้ เซี่ยวฉางควรน้องชายคนนั้นทั้งตระกูลก็ไม่มีที่พึ่งแล้ว ถึงเวลานั้นจะไม่ปล่อยให้ตัวเองถูกเชือดเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วคฤหาสน์ทอมสันริเวียราก็จะกลายเป็นของตัวเองแล้ว คิดมาถึงจุดนี้เขาอดกั้นความตื่นเต้นไว้ในใจ อยู่ข้างๆรีบตอบเสริมกลับไปว่า ประธานเซี่ยวพูดได้ถูกที่สุด เย่เฉินคนนั้นก็เป็นแค่ไอ้เนรคุณสัตว์เดรัจฉาน หลายปีมานี้ พักที่ตระกูลเซี่ยว กินของตระกูลเซี่ยว แต่กลับดูถูกตระกูลเซี่ยวของพวกเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า คิดไม่ถึงว่าตอนนี้ยังจะรังแกมาถึงประธานเซี่ยวแล้ว เป็นโทษที่ร้ายแรงโดยสิ้นเชิง แค่ตายมันยังน้อยไป
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ